สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้นางฟ้ามี topic ฟินฟินระมุนต่อใจนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ FC สุดสวย น่ารักจิตใจดีนะคะ ส่งของขวัญวันเกิดมาให้นางฟ้าล่วงหน้า ของมาถึงวันนี้เลยมีน้ำหอมนะคะ น่ารักมากแล้วก็มีแบบว่าเป็นพวงกุญแจเนาะน้องกุ้งนะคะ หัวหินนะคะ แล้วก็กระเป๋าสวยมากเลยค่ะ ชื่นใจที่สุดเลย น้องกุ้งเนี่ยเป็น FC ที่เปย์นางฟ้าตั้งแต่วันที่ 3 มกราคมปีที่แล้วจนถึงวันนี้ก็ยังเปย์อยู่นะคะ ให้ตายเถอะขอบคุณจักรวาลนำพากัลยาณมิตรดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิตนางฟ้าเสมอ แล้วก็เมื่อวานลงคลิปธาตุไฟไปวันนี้มี FC รายใหม่ๆ โทรมา book ดูไพ่ส่วนตัวทั้งหมด 7 ท่านนะคะ ดูยาวไปถึงวันที่ 5 เลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ พรุ่งนี้อาจจะงดทำคลิป 1 วัน เพราะว่าเป็นวันเกิดอาจจะแบบทำบุญดินเนอร์หรือว่าแบบปล่อยจอยนะคะ มาค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ เรามาเข้าชื่อ topic กันเลยฟินๆนะคะ คุณผู้ฟังขา ตอนนี้เขามองคุณอย่างไร คุณเป็นอย่างไรในสายตาเขา เรามาดูซิว่า นึกถึงหน้าเขา นึกถึงบริบทในความสัมพันธ์ นึกถึงวันเดือนปีเกิด หรือถ้าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดก็นึกถึงไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วพอนางฟ้าอ่านไพ่สื่อสารผ่านไพ่ให้คุณรู้ก็แบบถ้าเรื่องราวหรือว่า แนวโน้มมันคล้ายกันก็รับพลังงานดีๆไว้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จจะทำคลิป ความรักธาตุน้ำให้ต่อนะคะธาตุไฟใครไปส่องก็ไปตามดูได้นะคะ ส่วนธาตุน้ำก็ลงให้ไม่เกินตี 1วันนี้นะคะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้เขามองคุณยังไงนะคะ คุณเป็นอย่างไร เป็นเช่นไรในสายตาเขา เรามาดูซิคนคนนั้นเนี่ย อ๋อ ห้าไม้ คุณดิวกับคนธาตุไฟหรือเปล่า เขามองว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะเอาชนะหัวใจ คนที่เขาอยากจะมาแบบว่าไฟในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ห้าไม้ แข่งแย่ง ยื้อแย่ง แข่งขัน ชิงดีชิงเด่น เขาอาจจะเป็นหนึ่งในคน ตัวเลือกของคุณหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ห้าไม้เลข5นะคะ เขาอาจจะเกิดวันที่ 5 อาจจะเกิดพลังงานของไฟเมษสิงห์ธนู ตอนนี้เขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะ ทำให้เขาใจละลายใจสั่น แล้วก็เขาอยากจะสู้กับคนที่จะมาอีออนอแหน่วุ่นวาย แบบทำให้คุณแบบว่า หันไปมองเหล่มองนะคะ ขอแค่คุณแบบมองเขาได้ไหมคนเดียว ตอนนี้เขามองคุณมีเสน่ห์มากๆ ใครต่อใครก็ต้องการคุณ คุณเป็นที่ต้องการของท้องตลาด ใครต่อใครก็อยากจะเอาชนะจีบคุณให้ติดนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิ ตอนนี้เขามองคุณยังไงนะคะ เรามาดูพลังงาน โอ้10ไม้ เลข1เลข5เลข10 15ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข15นะคะ10ไม้กับ5ไม้ธาตุไฟมาแรงมากเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่ที่ไหนก็มีแสงมีสปอตไลท์ไปไหนใครๆก็รักเขามองว่าคุณเนี่ยเตรียมตัวที่จะออกเดินทางโยกย้ายที่อยู่หรือว่าหนีเขาไปไหนนะอย่าหนีเขาไปเลยนะหรือเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาอยากจะร่วมทริป ขับรถให้คุณนั่งนะคะเป็น ให้คุณเป็นตุ๊กตาหน้ารถเขาแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขเขามองว่าทุกที่ทุกแผนที่นะคะที่หมุดที่เขาปักเนี่ยเขาอยากมีคุณร่วมเรียงเคียงถนนแล้วก็เขาอยากให้คุณแบบว่า เช็คเรตติ้งน้อยๆหน่อยอย่าสวยเยอะเขาไม่อยากเหนื่อยเขาไม่อยากมีคู่แข่งทางความสัมพันธ์เยอะนะคะไฟเมษสิงห์ธนูมาชัดมาแรงมากหมายเลข10หมายเลข15มองว่าคุณสวยน่ารักเก่ง strong แล้วก็มีแผนในหัวว่าจะเดินทางโยกย้ายอพยพไปไหนมีวัวอยู่ตรงนี้คุณกับเขาอาจจะเกิดปีตัวใหญ่ๆปีวัวปีเสือนะคะปีม้าปีแพะได้นะคะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะไปต่อค่ะ ตอนนี้เขามองคุณยังไงเรามาดูสิคะเขาคนนั้นเนี่ยมองคุณผู้ฟังยังไง8เหรียญพลังงานของธาตุดินพฤษภกันมังกรเขามองว่าคุณขยันเก่งฉลาดแบบมี passion มีแผนที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าลงทุนเขามองว่าคุณเนี่ยทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะเปิดงานวันแรกเนี่ยคุณก็แบบขยันเลยนะเขามองว่าทำไมคุณน่ะไม่แบบว่าเบรกบ้างพักบ้างนะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้วุ่นวายอยู่แต่กับคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือหรือว่างานของคุณคุณอาจจะเป็นผู้บริหารเป็นคนที่ต้องบริหารเรื่องเงินเรื่องครอบครัวชีวิตแล้วก็อาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรอะไรเงี้ยเขามองว่าคุณเก่งจังเลยคุณเนี่ย balance ชีวิตเก่งมากๆเลยเขามองว่าเขาอยากได้คุณน่ะเป็นไอดอลเป็น inspiration แล้วก็เป็นคนที่เคียงคู่กับเขาทำให้แต้มบุญของเขาสูงขึ้นเขามองว่าความขยันของคุณเนี่ยมันยิ่งทำให้เขาเฮี้ยนกระหือรือที่จะแบบอยากเก่งอยากรวยอยากมีทุกสิ่งอย่างเพื่อมา support offer คุณนะคะหมายเลข8หมายเลข5 8บวก5เป็นเท่าไหร่คะ13หมายเลข13หมายเลข18หมายเลข15 3113 1881นะคะ1551นะคะมองว่าคุณเก่งฉลาดเลิศแล้วก็ไม่เป็นที่สองรองใครธาตุดินธาตุไฟออกมานะคะ ไปต่อนะคะ ใครที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายใจขอให้หายจากเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้ปีนี้เป็นปีที่สุขภาพร่างกายจิตวิญญาณของคุณงดงามมากๆนะคะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง Justice มีพลังงานของผู้หญิงผู้ชาย Justice ราศีตุลเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่งดงามมาก ส่งแต่พลังบวก ส่งแต่ด้านบวกให้ใครต่อใคร และเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยทุกๆ ครั้งที่เขาได้รับพลังบวกจากคุณนะ เขามี energy มีไฟ แล้วก็มีความแบบว่าอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้คุณประทับใจชอบใจถูกใจนะคะ แม้ว่าเขากับคุณอาจจะเป็นรักทางไกลมีระยะทาง 10 ไม้ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ต้องไปเริ่มต้นไปเติบโต ถ้าคุณกับเขาเป็นรักทางไกล เขามองว่า Justice สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลช่วยเขาทีได้ไหม ช่วยดลใจให้คุณรักเขาแค่คนเดียว ไม่แปรผันไม่เปลี่ยนไป ไม่แบบว่าหวั่นไหวไปกับใครที่มาพะเนาพนอ แบบว่าพูดยกยอปอปั้นคุณ เขาอยากให้คุณแบบว่าซื่อสัตย์จริงใจ แล้วก็ผูกมัดกับเขาคนเดียวได้ไหม นี่คือสิ่งที่เขามองนะคะ บริบทก็คือคุณฮอตอะคุณเก่ง ใครๆก็อยากได้คุณ ก็อย่างที่ว่า อย่างที่บอก คุณเนี่ยเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอยู่ตรงไหน ใครๆก็แบบว่าเห็นแสงให้เกียรตินะคะ มองดีค่ะ แต่เขาเชื่อเรื่องพรหมลิขิต เชื่อเรื่องจักรวาล เชื่อเรื่อง soulmate twin flame Justice เขาอยากให้จักรวาลช่วยดูคุณให้หน่อยนะคะ แบบเป็นหูเป็นตาให้เขาหน่อยก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะได้ไปขยันเติบโตเรื่องงานเรื่อง passion ของเขาบ้าง เพื่อที่จะได้มา offer ดูแลคุณนั่นแหละค่ะนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิตอนนี้เขามองคุณยังไง เรามาดูกันสิคะ Hermit ฤาษีจอมส่องส่องสมเบิง มีพลังงานของปู่ฤาษีหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ9 ปี 9 เดือนขึ้นไป รักคิดถึงห่วงใยเสน่หา โหยหา มีใครบางคนดินพฤษภกันมังกร มองว่าคุณเก่ง ฉลาด ขยัน strong เป็นที่รักของทุกคน แล้วคุณรักเขาไหม สิ่งที่เขามองคุณ คุณรักเขาบ้างหรือเปล่า คุณคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า มีแต่แบบจะเดินจากเขาไป มีแต่แบบจะไปทำนู่นนี่นั่น โดยที่แบบลืมเขาไปแล้วหรอ มีใครบางคนราศีกันนะคะ ราศีกัน ราศีตุล ราศีสิงห์ คิดพฤษภด้วย กันตุลสิงห์พฤษภคิดถึง วนเวียน อยากเจอ อยากให้คุณรู้ว่าเขาไม่เคยลืมคุณเลย จิตวิญญาณของคุณที่มันแบบยังแบบว่าดึงดูดทำให้เขาฝันถึงคิดถึง เขาพยายามที่จะแบบว่าหักห้ามใจไม่คิดถึงไม่รัก ไม่ห่วงใย ไม่ปรารถนาไม่อยากล้ำเส้นชีวิตคุณ แต่เขาก็ทำไม่ได้ค่ะ มีพลังงานของใครบางคนนะคะ เป็นคนที่แบบธรรมะธรรมโม สายบุญ สาย dark หรือเปล่าไม่รู้ คิดถึงคุณมากๆ อยากให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ย มองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ แต่ถ้าคุณรับรู้ได้จากการมาฟังพี่ไพ่ช่องนี้ก็ลองดูซิ คุณได้บล็อกใครไปหรือเปล่า หรือว่าคุณแบบว่าได้ลบใครออกจากเพื่อนออกจากแบบว่าความสัมพันธ์หรือเปล่า มีคนกำลังคิดถึงคุณ แล้วก็อยากให้คุณรับรู้ได้ด้วยกฎแรงดึงดูดนะคะ เขายังคงวนเวียนวนเวียนเข้าหาคุณ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยมีงาน มี connection มีอะไรให้ทำเยอะแยะจนคุณลืมเขาไปแล้วล่ะมั้งนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณณตอนนี้ สุดท้ายก็คือรักหวังดีคิดถึงเสน่หากลับมาได้ไหมนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เขามองคุณยังไง เรามาดูสิคะ เขามองคุณแบบไหน ยังไงนะ 9ถ้วย มีอิสระ รักชูดูแพง เก่ง สตรอง โสด introvert ไม่สนโลก ไม่สนใจใคร เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า นอกจากเก่งเรื่องงาน เก่งเรื่องการวางตัว เก่งเรื่องการบริหารเสน่ห์แล้วอะ คุณยังเป็นคนที่แบบเข้าใจชีวิต เข้าใจมนุษย์ ไม่เล้าหรือ ไม่แบบงอแง ไม่เอาแต่ใจ ไม่ทำอะไรให้เขาแบบว่า จนทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไร้ตัวตน เหมือนแบบต้องอยู่อย่างไร้ตัวตน ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันน่ะสำคัญกับเธอหรือเปล่า ตอนนี้สิ่งที่เขามองเขาก็ต้องแบบพยายามนิดนึงอะนะ พลังงานของ9ถ้วย 5ไม้ Justice นะคะ 10ไม้ ถ้าไม่พยายามจะไปสู้กับใครจะไปแข่งกับใครได้ ถ้าจะนั่งส่องคุณทางจิตวิญญาณอย่างเนี้ย แบบชีวิตจริงคุณอาจจะ alert ลันลาปาจิงโกะก็ได้นะคะ บางครั้งอาจจะมีใครบางคนอยาก treat อยาก take action หาคุณนะคะ 15 19 18 นะคะ 13 นะคะ แล้วมีพลังงานของหมายเลข 10 นะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่แสนดี คิดถึงคุณมากๆ อยากเจอที่สุด แล้วก็อยากให้คุณไม่ลืมเขานั่นแหละค่ะนะคะ อย่าลืมฉัน เพราะฉันไม่เคยลืมเธอเลย อย่าเลิกรักฉัน เพราะฉันรักเธอเสมอ อยากเจอเธอทุกวันนะคะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้คนคนนั้น ผู้หญิงคนนั้น ผู้ชายคนนั้น หนึ่งบุรุษ หนึ่งสตรีนั้น มองคุณอย่างไร นึกถึงหน้าเขา นึกถึงชื่อเขา วันเดือนปีรอยยิ้ม แววตา สิ่งที่เขา take action กับคุณ 7ดาบ 7ดาบ พลังงานของ 7ดาบ คือความลับ ปิดบังซ่อนเร้น อยากจะแบบว่าโบยบิน เขามองว่าคุณมีความลับ คุณมีความลับอะไรกับเขาล่ะ คุณถึงจะโบยบินหมายเลข 17 นะคะ 10ไม้ 7ดาบ เขามองว่าเขาเข้าไม่ถึงคุณเลย บางทีคุณก็ดูเงียบลึกลับ ดูมีแบบพลังงานแปลกๆนะคะ เขางงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบว่าคิดถึงแต่คุณตลอดเวลา แต่แบบเหมือนแบบเวลาที่คุณโพสต์อะไรลงโซเชียล คุณมีความสุขจังเลยอะ ชีวิตคุณดีดีอะ ไม่หันมามองเขาเลยนะคะ ใครบางคนงอนคุณแล้วนะคะ พลังงานของฤาษีจอมส่องอาจจะงอนคุณนะคะ งอนว่าคุณไม่สนใจ ไม่แยแส ไม่แคร์เขาเลย ใช้ชีวิตสุดโต่งสุดติ่งกระดิ่งแมวมาก แถมคุณยังเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณนะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สะกิดให้เลยอะทำไมคุณไม่โทรกลับมา ไม่ทักกลับมา ไม่แบบว่า reaction ใดๆให้เขารับรู้ว่าคุณยังคงมีเขาอยู่ในชีวิตเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณ FC โทรมาเปิดไพ่กับนางฟ้าแล้วบอกว่านางฟ้าเสียงเพราะมากเลย ฟินมากเลยขอบคุณนะคะ ชมเก่งอะชมทั้งใน YouTube แล้วก็ในชีวิตจริงด้วย คุณผู้ฟังน่ารักจริงๆเลยค่ะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง เรามาดูซิ5เหรียญ เธอร้อนเงินเหรอจ๊ะ เขามองว่าบางทีคุณแบบมีปัญหาอุปสรรคใดๆ คุณก็ไม่บอกเขา คุณชอบสู้ด้วยตัวเอง คุณมีความลับ คุณมีอะไร คุณก็แบบ เก็บความเครียด ความ toxic ไว้อะคุณต้องปลดปล่อยออกมาบ้างนะ เขาอาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้า support offer คุณได้เดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แต่ว่าจิตใจเขาอะบารมีของเขาก็ยังพอมีอะอาจจะช่วยคุณหาทางออกในทางตันได้นะคะ เขามองว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรถ้าเขาช่วยได้เนี่ยเขามีอยู่ประมาณ 500-5,000 เนี่ยเอาไปก่อนก็ได้นะ ถ้าคุณขาดแคลนเรื่องเงินนะคะ พลังงานคือฉันอยากให้เธอมีความสุข ฉันอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอหลุดพ้นจากพันธนาการที่เธอไม่บอกไม่พูด ความลึกลับของเธอบางทีก็ทำให้ฉันเจ็บปวด เนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้เขาคิดเช่นนั้นแล้วก็มองคุณแบบนั้นนะคะ เขามองว่าเขาอยากช่วยคุณจริงๆนะ อยากให้อะไรในสิ่งที่คุณต้องการ แต่บางทีเขาก็มีน้อย เบี้ยน้อยหอยน้อยก็เอาไปเท่าที่เขามีก่อนได้ไหมอะ คุณไม่ต้องเกรงใจเลย นี่คือสิ่งที่เขามองคุณเขาคิดดี เขาหวังดี เขาอยากให้สิ่งดีๆกับคุณผู้ฟังมากๆเลยนะคะ หรือหากแม้ว่าเขาไม่ได้ตอบแทนด้วยเรื่องเงินตราบารมีให้เขาตอบแทนด้านการ ได้อยู่ใกล้ๆ ได้เอานู่นนี่นั่นให้ ได้ขับรถให้ ได้ถือของให้ ได้ซื้อกับข้าวให้คุณ ทำให้คุณยิ้มได้มีความสุขได้ หรือมอบการ skinship กกอด จับมือ หอม นัวเนียให้คุณฟิน แค่นี้ได้ไหมนะคะ เขามองว่าอะไรก็ได้ที่เธอต้องการ ฉันจะพยายามให้มันแบบไปถึงจุดไคลแม็กซ์เลยทีเดียวเชียวนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณแล้วคุณล่ะ ต้องการสิ่งเหล่านั้นจากเขาไหม หรือว่าคุณไม่หือไม่อือไม่เป็นไรหรอก อดอย่างเสืออยู่อย่างสิง ไม่มีก็ไม่กิน ไม่มีก็ไม่ต้องออกจากบ้าน คุณเนี่ยเป็นคนที่ลึกลับมากๆในสายตาเขานะ ตอนนี้ที่เขามองคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง Temperance พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข14 เขามองว่าคุณนิ่งเงียบสงบ คุณจะเอายังไงกับเขากันแน่ หรือว่าคุณแบบปล่อยวางแล้ว คุณตื่นรู้ คุณแบบพอแล้วความรัก คุณไปแบบว่าเล่นแร่แปรธาตุกับการอยู่กับตัวเอง introvert คุณใช้แบบพลังงานแบบว่าปล่อยวาง ปล่อยผ่าน อะไรที่มันใช่มันจะไม่ต้องเหนื่อย แต่ว่าถ้าอะไรที่มันใช่มันจะฟิน มันจะโฟลว์ เขามองว่าคุณน่ะไม่ยึดติดกับอะไรเลย เขามองว่าคุณไม่ฉุดรั้ง ไม่พยายามเลย คุณได้แต่นิ่งเงียบสงบ คุณอาจจะเป็นชาว Temperance นะคะ ราศีธนูนะคะ เขามองว่าคุณเปลี่ยนไป คุณเก่ง คุณเงียบ คุณลึกลับ คุณเอาอยู่ คุณแบบ มีแผนบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่รู้ หรือคุณจะทิ้งเขา จะหายไปจากชีวิตเขานะ Hermit Temperance นะคะ แล้วก็10ไม้ เขาอยากรู้จริงๆเลยว่า ถ้าวันหนึ่งคุณไปแบบไม่ลาไม่บอกเขาหายไปจากชีวิตเขา เขาจะเป็นยังไง เขาต้องตรอมใจ ปวดใจดังไฟสุมทรวงทะลวงอกฉัน ก็เธอมาตัดสัมพันธ์ เขาอยากบอกว่าคุณอย่าตัดสัมพันธ์เขาเลยนะ เขาเจ็บนะ แค่คิดก็เจ็บแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นจริง โอ๊ย เจ็บหลาย เจ็บหลาย อีหลาบ่ฮักอาย อายเจ็บปักคัก หมอที่ไหนก็ช่วยเขาไม่ได้นะคะ มีแค่คุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นหมอใจ หมอ เยียวยาหัวใจ หมออ่านไพ่แบบนางฟ้าก็ช่วยเขาไม่ได้หรอกนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ เรามาดูซิว่าตอนนี้เนี่ยคนคนนั้นผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามองคุณยังไงมีปีนักษัตริย์เพิ่มออกมานะคะ หนูวัวงู หนูวัวงูนะคะ เสือลิงนะคะ อยู่มาพูดมาอยู่ดีๆพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ เขามองว่าคุณแอบมีใครหรือเปล่าเจ็ดดาบ คุณแอบแบบว่าไปแบบว่ากิ๊กกับใครแล้วไม่บอกเขาแล้วพร้อมที่จะจากลาตีจากเขาหรือเปล่านะ พลังงานของ9ถ้วยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำ9ถ้วยก็อาจจะเกิดวันที่9มีเลข9ในความสัมพันธ์ ตอนนี้เขามองว่าคุณเนี่ยทำให้เขาแบบว่าหงุดหงิดหนหวย อารมณ์สวิง อารมณ์แบบ ไม่นิ่งอะค่ะ จากเมื่อก่อนก็อาจจะเป็นคนที่แบบหล่อรวยป๋ามีบารมีไม่ค่อยแบบว่ายุ่งกับโซเชียลไม่อยากส่อง คุณทำให้เขาหัวร้อนว้าวุ่นอยากจะมานั่งมองนั่งส่องว่าคุณจะโพสอะไรคุณจะทำอะไรคุณจะแบบแอบกิ๊กกับใครหรือเปล่า ถ้าคุณคบกับผู้ใหญ่จิตใจดีนะคะ เป็นคนแบบว่า offer คุณที่ผ่านมาเขามองว่าทำไมคุณไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นจากเขาแล้วหรอ ทำไมคุณแบบเก่งจังเลย คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆหรอนะคะ พลังงานคือเขาแคร์เขาห่วงใยแล้วเขารู้สึกหวงคุณที่สุดเลยค่ะ ดูสินั่งหน้าดำคล้ำเครียดเลย หึงหวงห่วงแคร์แต่ว่าเธอไม่สนใจพี่เลยนะคะ เขาอยากบอกว่าก็ไม่รู้สินะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก ฉันจะผูกมัด ฉันจะฉุดรั้ง ฉันจะแบบเกาะเธอไว้แน่นๆ เพราะว่าฉันห่วงเธอมากๆเลย FC นางฟ้านะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิตอนนี้เขามองคุณยังไง เรามาดูกันสิคะว่าเขามองคุณยังไงนะ โอ้ พลังงานของ Hermit นะคะ อีกแล้วไพ่สองสำรับออกมาแบบว่า Hermit เป็นชาวราศีกันนะคะ แถมยังเกิดเลข 9 เกิดวันที่ 9 อาจจะเกิดวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ พลังงานเขาเป็นคนที่แบบว่า ก็อย่างที่บอกอะปกติไม่ค่อยอยากยุ่งอยากเล่นน่ะหรอกโซเชียลอะแต่ว่าเมื่อมีคุณเข้ามาในชีวิตเนี่ย มองว่ามันต้องส่องอะต้องสืบต้องซอมเบิงส่องนิดส่องหน่อยก็ยังดี ไม่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวไม่ลง ไม่เห็นโซเชียลเจ้าเนี่ย พี่จะกินข้าวไม่ได้เลยนะคะ เขา หวง แต่ภายใต้ความหวงก็ แสดงออกเยอะไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะแบบสินแตกอะไรเงี้ย <laughs> พลังงานคือแบบ เขาต้องวางตัวดีๆ ถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ เป็นรุ่นพี่แบบมีหน้าที่การงานการเงินโปรไฟล์ดีอะ เขาจะต้องค่อยๆส่องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แต่ในใจร้อนวูบวาบ หึงหวง อยากรู้อยากรู้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ เธอจะฮอตไปไหน เธอจะแซ่บไปไหน เธอจะเซ็กซี่ไปไหนเนี่ย แล้วใครต่อใครเนี่ย จะหักห้ามใจยังไงขนาดเขาเนี่ยยังแบบว้าวุ่นว้าวุ่นขนาดนี้นะคะ วันพุธ วันอังคาร วันจันทร์ วันศุกร์ วันอาทิตย์นะคะ หึงหวงห่วงแคร์ อยากรับรู้ อยากรู้ความลับของคุณ อยากให้คุณเปิดเผยทั้งหมดให้เขาฟัง ราชินีถือถ้วย น้ำมีนกรกฎพิจิก 3 7 11 11 19 นะคะ เขาอยากบอกว่าเขามองว่าคุณเป็นคนจิตใจดี คุณเนี่ยเป็นคนที่มีสไตล์ พูดจาดี แบบทำให้ใครแบบว่าคุยด้วยแล้วสบายใจ เปรียบเสมือนแบบว่าคุยกับคุณแล้วมันเหมือนแบบนักจิตวิทยาที่คอย healing บุคคลเหล่านั้นน่ะ แล้วเขากลัวว่าบุคคลเหล่านั้นน่ะจะต้าน จะแพ้ทางความน่ารัก ความเซ็กซี่ ความละมุน ความใจดีของคุณน่ะ แล้วมันทำให้เขายิ่งแบบ เฮ้อ ต้องมีคู่แข่งทางความสัมพันธ์อีกแล้วเหรอนะคะ บางทีเขาอยากจะสาปให้คุณเป็นแบบว่าคนที่ไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องพูดหรอก คือแค่อยู่นิ่งๆ นั่งเฉยๆ คุณก็น่ารัก คนก็ชอบคุณ แค่โพสต์รูปคนก็ชอบคุณ แต่ถ้าคุณแบบให้เขา add ไลน์นะคะ DM มาหา หรือว่าแบบ message มาหาเนี่ย บุคคลเหล่านั้นได้ยินเสียงคุณโทรคุยกับคุณแล้วมันยิ่งแบบมันต้องหลงคุณแน่ๆเลย นี่คือสิ่งที่เขามองคุณสุดท้ายก็คือ ฉันห่วงเธอ เพราะว่าฉันรักเธอ ฉันคิดถึงเธอ ฉันเลยอยากจะไปหาเธอ ฉันห่วงเธอ ฉันเลยอยากจะรับรู้เรื่องราวของเธอ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ เยอะไปหมดเลย everything jingle bell แสดงว่าแฟนคุณ คนคุยคุณ หรือคนที่คุณนึกถึงเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบมีอีโก้ introvert ขี้หึงขี้หวง แล้วก็แบบเป็นคนสองบุคลิกไม่พูดในสิ่งที่แบบอยากจะพูดหรอก นิ่งเงียบแต่ว่าน่ากลัวนะคะ คุณอาจจะคบกับคนที่แบบว่าสาย dark สาย dark นิดนึงนะคะ หรือจะออกแบบแนวเทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิพลังงานพี่ไพ่ทาโร่ค่ะ ตอนนี้คนคนนั้นเนี่ยมองคุณผู้ฟังของนางฟ้าอย่างไร คุณเป็นอย่างไรในสายตาเขา ตัว M นะคะ มีตัว M ออกมา เขาอาจจะชื่อ M A C E C U P H ในชื่อนามสกุลนะคะ Eight of Cup Number one หมายเลข1หมายเลข11หมายเลข13หมายเลข17นะคะ เขามองว่าอยู่เป็น number one น่ะ เป็นแบบราชินีถือถ้วย คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนดี เป็นคนที่แบบว่าพ่อแม่หวง เป็นลูกคุณหนู เป็นแบบประมาณว่า เป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะล้อเล่นกับความรู้สึกคุณหรือว่าคนในครอบครัวคุณไม่ได้นะ ต้องจริงใจ หากว่าจะคบกับคุณต้องเข้าตามตอกออกตามประตูนะคะ เขาเลยมองว่าเขาขอไปตั้งหลักก่อนนะ ขอไปตั้งหลักส่องคุณก่อน ถ้าหากว่าจะ take action เข้าหาครอบครัวคุณเนี่ย เขาจะมีตังพอไหม support offer ดูแลคุณพอไหม เขาต้องแบบว่าพูดจาอย่างไรนะคะ love me love my mom love me love my family รักคุณด้วยก็ต้องรักครอบครัวคุณได้ด้วย นี่คือสิ่งที่เขามองและก็เขาอยากให้คุณคิดกับเขาเช่นนั้น เขาอยากพาคุณไปเจอพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ Eight of Cup เริ่มต้นความสุข เริ่มต้นสิ่งดีๆ ไม่งอแงนะคะ ไม่แบบทำให้ฉันต้องหึงหวงห่วงเธอ เพราะว่าถ้ามีเช่นนั้นฉันจะหาเงินหรือหาพลังงานดีๆไม่ได้นะคะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ คนอย่างคุณน่ะนั่งสวยๆ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งโสด3วันก็มีคนมาจีบ เขาบอกว่า3วันนารีเป็นอื่นน่ะ คุณเนี่ยแค่3ชั่วโมงก็มีคนมาจีบแล้ว โอ้โห คุณฮอตมากๆเลย นี่คือสิ่งที่เขามองคุณแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าคุณเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลยในสายตาเขา รักที่สุด แคร์ที่สุด หวงที่สุด หึงที่สุด แล้วก็ต้องการที่สุดนะคะ happy bye bye นะคะ คุณผู้ฟัง take care ดูแลสุขภาพรักทุกคน bye bye ค่ะ